วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบหก ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg เงิน ลำดับที่ สองสามหก ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho Saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni paramāhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhidhāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, annoyaññuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva tathā tiṭṭhante, ekaṃ vinā tatitaresa samassambhavena loke kadāci ca cirena ca จาปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุนตสัทถังวินยูหิ ปันทิตะชเนหิ วิชนรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทัจจุปรพนียัง เกสจิพุนทุวิธิกังคุณกายตายะนามิหิเยวะชนะตายะสวิสุทธัมปิสมุปสตังมนสีสุทธปสาททานังปุณณสิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสชิกิริยายุปนิสสายัตถังสัมมากิริสมาลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอาถากูสเรหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคามะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนัง สารนังคตัมหะนันติงติวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาสัทธานุปริจริยาสถารตาจะบุญเนนะตถะ สุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสามโยนิคโตสุพนังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่แปดมคารสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปคันโนสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมลัสสะปสา วินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาถจาวินายกัจจะทันเตชะสาเตชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัจจุตัสสีสีโลกัสสะวิสุทธิมัคค นิยานิโกธัมมัทรัสสะทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปทารังอุปสันททาหังทันเตชะสาเตชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปปกิเรชะเต ชะสันโตสายังสตินิโยชโกจะสวาขาตัทธัมมังวิทิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังศีลทินติ ตันเตชะสาเตชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโม การอัฏฐกาคาถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตเสวะเตนิทะ นโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทินติโนนโมโอมาตายะรัตตัสสะรัตนันตยัสสะสาธุกังนโมโอมาตาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมการะ ปะภาเวนะวิคาชตุอุปัทวะ นโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังขิมปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะอาคาโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสีอายังโขภควาสกเกสุวิหารติอปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังคิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสเสยามติอาคาโคตาเทวตาเสยทัปปินะมะภรวะปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตพหุระหังสุ อาคาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอนังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภัสสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายสมาคตาอาคาคัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภัสสิทัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวันเนตนิขหิตวะอินทริยานิลักขติปฏิทาติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภัสสิเชตวาคีรังเชตวาปริสังอันทคีรังโอหัจจไมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุตันตสุสุนคติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภัสสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนติขมิสติอปายภูมิงปหายมนุสังเคหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาคาโคภควาภิกขุอมันติสีเยปุญญนะภิกขเวทัสสุโลกทัตตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติคถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยทัปปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานะเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเสยทัปปิมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิทิสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุทธาถาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุมภควะเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาทัตถสิตาเยสิตาสิริขพลปหิตตาสมหิตาพุทธุสิหาวสารินาโลมสามสวิสัมพุโนอุทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาเวลาเพญโยปัญจสเตนัตตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรติเทวากายาอภิกันตาเตวิชนะถาภิกขโวเตจาตปมะกะลงสุตวะพุทธศาสนังเทสปะหุราหุยานังอมนุสานัทัสนัง อเปเกสหมัทขุงสหสังอสหตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันทมัทขุงทิสาสภาพุนาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววิคิตวานะจักขุมาตตุอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรติเทวกายาอภิกันตาเตวิจนาถาภิกขโวเอโวหังคิตยิสามิขีราหิอนุปุพโสตัสสะสหสาวายคาภุมมะกปิลวัฏวาอิติมันโทชุติมันโท วนะวันตุยสาสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสะหิมวตายคานานันตวันนิโนอิติมันโทชุติมันโทวนะวันตุยสาสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสตาคีลาติสหัสสายคานานันตวันนิโนอิติมันโทชุติมันโทวนะวันตุยสาสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสุลสหัสสะยคานานันตวันนิโนอิติมันโทชุติมันโทวนะวันตุยสาสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตตปัจจสตายคานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมตมนาอภิกามุภิกขุนังสัมปิติงวนังคุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิวิสนังเป็นโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปริปุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปคาสัมปิติงวนังปริมัจจติสังราชาทัตตารโนปัสสสติคันขปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมตมนาอภิกามุภิกขุนังสัมปิติงวนัง ทักขินันจติสังราชา มิโลโห ตัปปสาสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะโวอินทนามามหาปรา อิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามภิกขุนังสัมปิติงวานังปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปักโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะโวอินทนามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามภิกขุนังสัมปิติงวานังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสสติยาคานังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตต ติ ทัสสะภะหะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมตมานาอภิกามุภิกขุนังสามติงวานาปริมาทิสังทัตตารโนทักขินีนะวิรุหะโกปัจฉิมินะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอนังสุวรรณิกปิรวัตวีติสามายาวิโนทัสสะอาคูวัจนิกาสาภามายากุเวรุเวเวรุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกัมมสิโนจากกินุนานุนินานุจะปานาโตโอปมโนจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนคันขับจะคันขับโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะ พิมพลุสุริวัชสะเอเตจันเนจราชาโนคันขับภาสหาราชุพิโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนัง อาตาคูนาภาสานาคาเวสาราสหคัญชกา สัม กัมพัตลัตตะ ราอาคูปายคาสหายทิพิยามุนาทตรนาจะอาคูนาคายสาสีโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขะสามิติงวานังเยราคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธัสจักขูเวหายสาเตวนมนปตาจิตตาสุปนาอิติเสสานามังอภยันตทานาคาราชนามาสีสุปันนโตขิมมะกาสีพุทโธตันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตถีนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันตุยสาสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวนัสสะเวปจิตติสุจิติจะมหารัตโทนมุจิสหะ สัตตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามะคะสันนหิตวาภลิงเสนังละหุพัตมุปะคามุสมโยชานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาปูจะเทวาปนวีจะเทโชวโยสัทธาคามุวะรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสะสหะเมตตาคารุกะ กายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสสิติทัสทากายสพินานาตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมุทธมานาอภิกามุภิกขุนังสมติงวานะเมนโรจเทวาจะสหารีจะอาสามาจัตเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาโคปุลกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาโคปุลกิตานาคาตานิปุลกิตวาอาคุมัทวรา หกาวาสุนังวัสโวเสโนสักโคปะคะปุลินทโตทัสสิติทัสทากายาสพเพนันนันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสามติงวานังอาทาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอรินกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอันจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวัณณีสีโนทัสสิติทัสทากายาสพเพนันนันตาวันนิโน อิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมธามานาอภิกามุภิกขุนังสามติงวานังสามนามหาสามนามนุสสามนุสุตมาคินาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสสิโนทัสสิติทัสทากายาสพินานันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสามติงวานังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวนัสสะสหะโอทาตะไคหะปะมุขาอาโคเทวาวิจักขณาสตามตหาราคาชามิสกาจยสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสสิติทัสทาคายาสปีนานันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสามติงวานัง เขมยาสุสิตายามาคานคาจยสสิโนสัมพิตการามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรมิมิตาทัสสิติทัสทาคายาสเพนานันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามภิกขุนังสัมพิติงมานัง สันเนเตเทวานิกายาสเพนานันตวันนิโนนามันวเยนะอาคาชุงเยจันนิตติสาสหะพบุทธชาติมัคคิรังอุทตินมนาสาวังสขีโมนะตลังนาคังจันทวะอสิตาสิตังสุภมปรมัตโตจัปปุตตะอิทิมัตโตสหะสันนังกุมโลทิโสจัสสุภคาสมิติงวานังสหสัพพมะโลกานา มหาพมาทิติตติสุปปนโนชุติมันโทพิสมากายโยยสสิโสทัสสิทธาอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัจจามานะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพพีอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสหะคันหาสมันทิยังเอถาคหะทพันธตาลาเคนะพันธมัตตุโวสมันตปริวาริธามาโวมุจิตาโกจินังเอติทัตถมหาเสโนคันหาเสนาอเปสยิปนินาธรมหาจะสลังกตวานะพีระวังยถาปวุสโกเมโทธนายันโตสวิชโกสตาโสปัญจุทาวติสังกุโทอสยังวสีตัญจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานัจจักขุมาตตุอมตยิสัทธาสาวเกสาสนิรติมาลเสนา อภิกันตาติวิชนาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลงสุตวะพุทธศาสนัง วิตลาเหหิปกามุงเนสังโลมิปิอิชยุสเพวิชิตสังคามาพยาคิตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุธาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิทานาจะเสวนาปูชาจะปุชนียานังเอตมังคลมุตตมังพเนรูปติสวโสจะปุเพจะกตันบุญญตาอัตตสัมมาปรินิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจะสิปจจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปนานังปุตตะทาลสัสสะขโหอนาคุราจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยะจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชชปามาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมมิสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันกุณีจะกตัญญุตาเอตินะสัมมะ สาวนังเอตมังคลมุตตมัง หันทีจะโสวจัสสตาสมานานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมะสากาชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยะจะ อริย สัจจนทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมมิหิจิตตันตัสสนะกปติ อโศกังวิรชังขีมังเอตมังคลมุตตมัง เอตสิตานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพันตโสทิงขัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจจิวิทังอิตวะโหรังวาสักเคสุวายังรัตนปณิตังนะโนสมัง อัตถิตถาคเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจินะสุวัตถิโหนตุขะยังวิราคังอามาตังปณิตังยะทัตขนาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตติกิจจิ อิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัพพุทธเสฏโฐปริวัตตยิสุจิง สมาธิมานันตริกัตถมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุป สุเยปุคคลาอัตถสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนตุ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหาภรานิ เอตัมปิสังเครัตนปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตาอะมะ มันนัสสา ทันเหมะนิกานิโนโคตมะสาสะ นัมหิ เตปฏิปทาอามาตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุทธิงพุชมานา เอตัมปิสังเครัตนปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสสมิง เตพินปิชาอาวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายทยัมปฏิโป อิตัมปิสังเครัตนปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ที่สิบสามบทสวด สหัสสวะอัตตาหาเวชิตังเสยโย ยาจยังอิตราปชา อัตตทันตสะโปตสานิจจัง สันนต จาริโน เทวเทโวนะคังคม โพนะมาโรสหพรามุนา ชิตังอปชิตังกายิรา ตถารุปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกตพุทธสูตร ปสิตามิตัง เอนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอธาตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรมัปปรายมา อิติกิรายมา ปิทากสัมปเทนะมา ตกะเหตุมานายกะเหนะมา อาการปริวิตเกนะมา กินทิปินนานคติยามา ภัพพรุป ตายมา สมโนโนคารุยถาตุมิเห อัฏฐานวัชเนยถา อิเมธัมมาอกุศลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวินุครหิตา อิเมธัมมาสัมมันตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติ อัฏฐตุมิเหอปะเหยถายถาตุมเห อัฏฐานวัชเนยถา อิเมธัมมาอกุศลา อิเมธัมมาอวัชชา อิเมธัมมาวิโนปาสันนา อิเมธัมมาสัมมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติ อัฏฐตุมิเหอุปสัมปชะวิหเรยถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายุงชโรปนิตัสสนะสันติตานา เอตังพยังมรณีปิขมโน ปุณณานิกยิราธะสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิตมัปปมายุงชโรปนิตัสสนะสันติตานา เอตัง ภยัง มรณี ปิขมโน โลกามิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยธากาเยนะสังคะโมวาจายะสุทะ เจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมโนปปะ ปะกะโรติปุณณัง ธัมโมหาเวรคติธัมมจาริง ธัมเมสุจินเน สุขมาหะ วหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นคุตคติงคัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพิทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติ ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนิจตาติ ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกันฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอถทันนายะเมธาวีตังไคเหยะอปัณณกังพหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุขเจยานิมนุสสาพยทัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆจจะสารนังคาโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยจะอนังคิกังทุกโขปัสสมะคามินัง เอตังโขสรนังขีมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวด ภัทเตรัตน คาถาอติตังนาวาคเมยะ นัปปทีกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีนัมปหินันตังอัปปัน อัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปันปุนปันนันจโยธัมมังตัทธตัทธวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทา มะนุพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจจมาตาปังโกชนามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะเหโนสังขารันตีนะมหาสีเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตังตังเวภเตการโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรัง อนักขิโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนักขิโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนักขิโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมัทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่ เป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคารัสสามิ กัญญาณังวาปปะกังวา ตัสสะทายาโทปวิสสามิ เราทำกรรมอันใดว่าเป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัญจเวคคีขับพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวดา อุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปตาจนิทุกขภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปทังปุณณสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานันททันตุสัทธายะ ศีลาลคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขาชันตุเทวตาคตา สัพเพทุกขาปรปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจติเชนะรักขันพันตามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโยพนามสี ยาเทวตาสติวิหารวาสินีทุเปนเรโพธินเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา สดถิงกรุณเตนะวิหารมัทเรเทราจมนานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจติสานิคามาจอิสรา สัปปานภูตาสุสิตาภวันตุติ ชลาภุชาเยปิจอันทสัมภวา สังสีทชาตาอาภาวโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิญจติ สัพเพปิทุกขสากโรตุสังขายัง ยาตุจิรังสัทธังธัมโม ธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปปเนยมะ ธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดภัสสัพพะ ปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุณณสิตานิกตัสสะ ญาณานานิกตานิเม เตสัจจะภาคิโนโหนตุ สัตต สัตตานัมตปะมานะกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหามาตาปิยา ปิตาทะโยทินาเมจาปะ ยะทินาวา อันเนมนัตเวริโน สัทธาทินนันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปันติทานันเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาติสังนิวาทะยุง มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน เขมปทัญจะปปนตุ เตสสะสีชนะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์ของการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐี